M O E Safety Center.
รายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโคกพนมดี อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนบ้านโคกพนมดี มีการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยการติดภาพชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ตามชั้นเรียน จัดกิจกรรมและเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญ เพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์กับหน่วยงานอื่นๆ มีการส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการให้แก่นักเรียน โดยให้นักเรียนท่องบริเวณหน้าเสาธงทุกเช้า และมีป้ายค่านิยมหลัก สิบสอง ประการติดตามชั้นเรียน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร จัดทำแผนงานและงบประมาณด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา แต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบด้านความปลอดภัยในโรงเรียนตามโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างชัดเจน มีการประชุมชี้แจงคณะทำงานความปลอดภัยของสถานศึกษา และแต่งตั้งคณะทำงาน MOE safety center ศึกษาคู่มือและแนวทางความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย และเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากหน่วยงานต่างๆ มีการจัดทำเวรประจำวันตามชั้นเรียนและสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน มีคำสั่งมอบหมายงานให้แก่คณะครูในการดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างชัดเจน โดยให้มีการดูแล สำรวจ ตรวจสอบอุปกรณ์สิ่งของต่างๆในสถานที่ที่ได้รับผิดชอบ มีการตรวจสอบอุปกรณ์ทางการช่างก่อนใช้งาน และเก็บอุปกรณ์ทางการช่างอย่างเหมาะสม มีการติดตั้งเครื่องตัดไฟและมีการต่อสายดินในโรงเรียน ติดตั้งถังดับเพลิงตามจุดต่างๆภายในโรงเรียน มีการศึกษาคู่มือการป้องกันอัคคีภัยในโรงเรียน และจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน มีการฝึกอบรมและฝึกซ้อมดับเพลิงให้แก่คณะครูและนักเรียนในโรงเรียน มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการประถมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีมาตรการการป้องกันการเกิดโรคระบาดให้กับคณะครูและนักเรียนในโรงเรียน มีการจัดสรรแบ่งส่วนห้องน้ำของนักเรียนชาย นักเรียนหญิงอย่างชัดเจน และมีอ่างล้างมือเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ จัดสถานที่สำหรับรับประทานอาหารได้อย่างเหมาะสม จัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในห้องเรียน มีการชี้แจงทำข้อตกลงในการใช้สารเคมีในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน รับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากคณะครูและนักเรียน จัดเก็บข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุ และมีการบันทึกการใช้ห้องพยาบาล จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ตัวอย่างเช่น การจราจรและการต่อต้านยาเสพติด มีหนังสือและตำราในห้องสมุดเกี่ยวกับความปลอดภัยทางอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อม มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางให้แก่นักเรียน มีการสร้างความร่วมมือจัดกิจกรรมระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานของรัฐ และมีการจัดตั้งชุมนุม Safety First ในโรงเรียน
M O E safety center โรงเรียนบ้านโคกพนมดี ขอขอบคุณค่ะ